คุณเอาต่างชาติมา ข้อเสียคือนักเตะไทยอาจจะไม่เล่นก็อาจจะจริง
ครับ
ซึ่งอาจจะส่งผลที่ผมบอกระยะยาวกับทีมชาติไทยตำแหน่งที่เราขาดอยู่กองหน้าตัวเป้า อันนี้เราเห็นชัดเลย
อ่า
playmaker หมดพี่มุ้ยหมดสุภชัยเป็นใครคือมาแทนได้แบบจริง
ครับ
ๆ หมดพี่เจเป็นใครมาแทนได้ อาเซียนมองไงหรือกับเรื่องตำแหน่งที่มันจะขาดคิดว่าขาดในทีมชาติมาถ้าสมมติโควต้าต่างชาติมันเยอะมากๆอ่า
ผมว่าก็มีโอกาสนะส่วนหนึ่งคือต้องยอมรับว่าไอ้ปัญหาตรงเนี้ยมันเป็นผลพวงมาจากระบบของการเรียกตัวทีมชาติเราที่มีปัญหาด้วย
อืม อืม อืมอืม
เพราะว่าถ้าไปมองของชาติอื่นเนี่ยก็คืออย่างในยุโรปก็ตามเนี่ย
อืม ครับ
คือเขาสามารถเรียกตัวมาได้ทุกตัวไงอย่างที่ผมบอก
อืม อืม
เขาแบบไม่มีบอกว่าเอ้ยเอาคนนี้มาเอาคนนี้มาเอาคนนี้มาแล้วจะไม่พอเพราะฉะนั้นเรามองตอนเนี้ยทีมชาติชุดใหญ่ถ้าชุดเต็มจริงๆแล้วแบบ
อืม อืม ครับ
มาได้ทุกคนเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้น
ครับ
เราจะมีปัญหาก็ต่อเมื่ออย่างเงี้ย
อืม
อาเซียนคัพหรือว่าอุ่นเครื่องก่อนอาเซียนคัพ
ครับ
ที่เราแบบดึงมาไม่ได้ทุกคนดึงมาได้แค่ครึ่งเดียว
อ่า อืม
แล้วจำเป็นต้องไปหยิบตัวที่อาจจะไม่ได้เป็นขาประจำบ้างไม่ได้อยู่ในระดับท็อปของไทยลีกบ้างมาลองใช้งาน
อืม อืมอืม อืม
ซึ่งตรงเนี้ยครับมันกลายเป็นว่าเราจำเป็นต้องเราต้องการขุมกำลังที่กว้างกว่าชาติอื่นอย่างมากเลย
ครับ
คือในแง่ของคุณภาพก็ว่ากันไปลดหลั่นนะครับแต่ว่า
อืม
ในแง่ของปริมาณเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องมีนักเตะ
อืม
spare ไว้รอบหนึ่งเนี่ย
อืม
50 คนเงี้ยเหรอ
อืม
60 คนเงี้ยเหรอ
ไหวไหม
ก็แบบมันก็เยอะไปหน่อยไหมนึกออกไหมครับคือซึ่งระบบเนี้ยมันจะทำให้ไอคุณภาพอะมากขึ้นนะ
อ่า อืม
คือหมายถึงว่าตัวบนๆที่มาติดทีมชาติเนี่ยเยอะขึ้น
อืม อืม
โอ้โหตัวที่เป็นขาประจำแล้วก็ได้ค้าแข่งกับนักเตะระดับท็อปในลีกเนี่ย
อืม อืม
มันจะมีความโหดขึ้นอย่างที่พูดไปเมื่อกี้
อืม
แต่ว่าในแง่ของปริมาณเนี่ย มันจะมีความลดลง
อืมอืมใช่
แน่นอนพอมีนักเตะต่างชาติเข้ามาสอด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 ตรงนี้
อืม
รวมกันที่พี่ป๊าบอกถอดใจไปบ้าง
อืม
รวมการที่บอกว่าเอ้ย เล่นแล้วแต่ว่าต่างชาติมันดันดีกว่าทำไงได้ก็ไม่ค่อยได้โอกาสลงเล่น
อืม
match sharpness หายบ้างอะไรก็ตาม
อ่า
ซึ่งในส่วนเนี้ยก็น่ากังวลเหมือนกัน
อ่า
นะซึ่งมันจะไม่เกิดขึ้นเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืมอืม
ถ้าเราสามารถเรียกนักเตะมาติดทีมชาติได้แบบตัวเป้งๆทั้งนั้นอะ
อืมอืม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน